ครับผม มื้อนี้สิพาเพื่อนพาพี่พาน้องมาเลาะ เบิ่งถนน เข้าหมู่บ้านค้อของไทยญ้อนครพนมเด้อครับเด้อ หมู่บ้านบ้านนี้เพิ่นเว้าญ้อนครพนมครับผมเพิ่นเว้าเบิดบ้านครับผม ภาษาญ้อมันก็สิเว้าไปบ่คือญ้อสกลนครดอกครับเพิ่นเว้าฮะ ไปตะเลอไปตะเลอเพิ่นเว้าภาษาญ้อ คือภาษาสกลนครเพราะว่าไปไส คือภาษากลางก็ว่าไปไหนนั่นแหละครับผม ภาษาญ้อเพิ่นบอกว่าไปตะเลอไปตะเลอ เอาแต่ผมจะพาเพื่อนพาพี่พาน้องเลาะเด้อครับเด้อ ว่าบ้านเพิ่นเป็นตาอยู่เฮาใดพี่น้อง ไปพี่น้องเดินทาง ครับผม เข้ามาเล่นนำครูบาเพิ่นให้ครูบาเพิ่นมาซอยเฮ็ดอันรหัสเลิศให้ เข้ามาคันใครแต่เพิ่นมันอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย อันแม่นไผว่างเวียกว่างงานกับวันที่1ที่2บุญบ้านค้อเด้อครับเด้อ เข้ามาอัน แม่นไผศรัทธาก็เข้ามา เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยวันที่1ที่2นี่ล่ะบุญบ้านค้อ บ้านอัน บ้านค้อนครพนมนี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย ครับผม ไปพี่น้องเลาะ อันหมู่บ้านบ้านค้อเด้อครับเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งสาวญ้อบ้านค้อครับผม ว่าเพิ่นอยู่ได้ใดกินได้ใดพี่น้องหมู่บ้านเพิ่นใหญ่เฮาใดงามเฮาใด มาเล่นน้ำอัน ครูบาอันศิริชัยบอลำชาแนลครับผมมื้อนี้ มาขอวีซ่านำเพิ่นให้เพิ่นซอย ก็เลยต่าง มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ ให้แต่อยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ยอยู่กับไอ้ ครูบาไอ้ศิริชัยหมอลำชาแนลเนี่ยก็ได้พอได้แล่นไปแล่นมา พึ่งพาอาศัยเพิ่นได้อยู่มันอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย
ไก่พ่อเติมน้ำมันไปก่อน
บ้านใหญ่ๆได้พี่น้องเอ้ยเป็นพันกว่าบ่ได้ แม่นไผยังบ่ทันได้เคยเข้ามาเล่นสาวญ้อบ้านค้อก็เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ร้านค้าร้านขายก็หลายหลายพี่น้อง สองข้างทางมีแต่ร้านค้า คือจังผมเว้านะภาษาเพิ่นก็เว้าสิบ่คือภาษาญ้อสกลนคร ภาษาญ้อนครพนมก็เว้าอีกแนวหนึง ญ้อสกลนครก็เว้าอีกแนวหนึงพี่น้อง แม่นไผอยากรู้จักว่าญ้อบ้านค้อเว้าแนวใดก็เข้ามาเที่ยวมาชมพี่น้องเอ้ย ช่วงผมมาแลกของห้างหันเพิ่นร้านค้าก็บ่ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ร้านค้าหลายหลายเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ร้านค้าพี่น้อง บุญบ้านเพิ่นก็พุ่นละครับผมวันที่1ที่2ครับผม งั้นไผยังมาเที่ยวมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินข่าวว่าวันที่2นี่สิมีอันขบวนแห่เพิ่นว่า วันที่1นี่เพิ่นอันเทศค่ำคืนบ่เฮือแนวใดวันที่1ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมสิถ่ายแต่ช่วงอัน โตมันงามๆให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย รถก็หลายหลายพี่น้อง ทางนี้ทางไปไล่ขี้สมดพี่น้องทางนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งจักหน่อย ว่าถนนทางนี้เป็นจังได ว่าบ้านเพิ่นอ้อม ไปทางใดเนี่ย เพิ่นเทคอนกรีตลาดยางเบิดพี่น้องเอ้ย เพื่อให้ประชาชนเฮาเดินทาง สะดวกสบาย เป็นบางช่วงบางตอนก็ เงียบพี่น้องเอ้ย ช่วงนอกบ้านพี่น้องทางนี้ ครับผม ทางนี้ทางนอกบ้านพี่น้อง แม่นภายอยู่ใกล้เขตบ้านค้อบ้านห้วยไห ในเพียงเก้าในเพียงไม้กรุงศรีบ้านม่วงบ้านบอน บุญบ้านเพิ่นกับวันที่1ที่2ภายอยากมาเที่ยวมาเฮ็ดบุญมาได้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ผมพาเลาะพี่พาน้องเข้า ทางนอกบ้านดอกพี่น้องอันนี้ซอยนี่ก็ไปได้พี่น้องเลย เป็นหมู่บ้านใหญ่ เดี๋ยวเข้าซอยนี้พี่น้องมานะ ตาสบายดี โอ้บ่ได้มาเหิง <laughs> บ่ได้มาเหิงชื่อเดียวบ่อยากได้บ่
บ่ได้เลย
วะ อ่าน
แล้วเลย
ลานเข้าบ่อทัดบ่อยับ
อ๋อ
เคยมาอันเล็กของห้างตะกี้เด้
ล้านเซียวล้านประทัดล้านประทัด
ครับผม
ไปเลยเหรอ
มาหาหลวงมาหาครูบามาเล่นครูบาอยู่วัด เพิ่นบวชไหม
ครูบาเหรอ
ครูบาสิริไซ
ครูบายับเดไปทั้งเลยแล้ว
อยู่พุ่นแหละอยู่วัดพุ่นแหละ
บ้านกงซี่โห
ครับผม อันนี้มาเล่นน้ำอัน พี่น้ำน้องน้ำญาติพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นอยู่บ่ได้เห็นกันเฮิงเพิ่นจื้อเดียวบ่อยากได้พี่น้อง <laughs>
โอ้ยแล้ว
บ่ได้มาเหิงผมก็ได้
กับเซียวนี่ค่อยก็บ่ยันบ่อยากจื้อมันทำได้ประทัด
แม่นแม่นหั่นล่ะ
หลายปีเลยแต่
ครับผม
ใครลูกสาวมันป้าวัวอยู่บ้านดอนแดงแล้วก็แล้วบ่ได้พอเดี๋ยวเลยจักปีแล้วจ้ะวะ
ครับผม ครับผม อันนี้กับผมก็แลกของห้างตะกี้เนี่ยมาแลกของห้างประจำอยู่เด้
อ๋อ
บ่ได้มาเหิงยกของบ่ได้เดี๋ยวนี้ ยกของบ่ได้ก็เลยบ่ได้มา อยู่ดีสบายอยู่แล้ววะเนาะ
เออสบายอยู่ดีนะกัน
ครับผม
สบายอยู่คือเก่าหั่นละอันแต่ว่า
ครับครับครับ
บ่อยากมีบ่คือบ่อยากมีเงินใช้แนวเดียว
แม่นแม่นความ <laughs> ครับผมแม่นความอะไร
อยากอึดเงินอยากอึดเงิน อันลุงบุไทยก็ยังอยู่ลุงบุไทยั
ย ง
ยังเรายังลิ้นนกอยู่นกเขาสวาเรามีอยู่
นกมันเราบ่ย่าเล่นละมั้งนกนี่เฮ็ดได้
เราไปบ่ได้แล้วหรือว่าไปได้อยู่
ไปได้อยู่แต่มันเราบ่อยากเฮ็ดแล้วน้ำนกน้ำนาแล้วสิห้อยไว้แล้วก็สิห้อยธรรมดานี่แหละ
พักมีอยู่เนาะมีอยู่เนาะ
อันนี้ผมก็บ่ค่อยได้ไปหาลาวปานใดนะ
ยายว่าไปหาเหล่าอยู่บ่
กันยันบ่อยากมีดอกผมเว้าฮะมันก็คือสิอยากยากคักนั่นล่ะ
ยันถอยเนาะเราก็เท่าแล้วนะ
ครับผมเออค้าน
ยันว่าบางคนก็แบบว่าบุตอเขาก็มีไว้นะ
แม่นแม่นแม่น คันมีก็ลานเพิ่นเอาไปต่อก็ได้
เออ
คันมีก็ได้ เอาจังซั่นนะครับผมลานะครับเด้อ
ครับครับครับเอาโชคดีโชคดีโชคดี
<laughs> ครับผมมาเบิ่งประเพณีชาวอันหยังก็เฮออันเพิ่นฮ้องญ้อเนาะ
จ้า
ญ้อบ้านค้อเนาะครับเนาะ ญ้อบ้านค้อกับญ้อสกลนครก็เว้าต่างกันจักหน่อย
จ้า ประเพณีไทย
เดี๋ยวนี้
ไทยอีสาน
ครับผม
อีสานผู้เดียว
นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับผมมันประเพณีชาวอีสานเฮา
อืม
ฮีต 12 ข้อ
เพิ่นกำลังสิเตรียมการเตรียมงานพี่น้อง
ฮีต12ข้อ14บ้านเฮา
ครับผม
ใครนอกไปก็ได้ประหยัดบ่ได้ซื้อรถยนต์รถเย็น
ครับผมรถยนต์บ่มีเบ้
คนผู้มือนี่บ่มี
<laughs> รถยนต์บ่มีมีแต่มอเตอร์ไซค์แหละมาเบ้เอ้ย
เรียกเราจึงค่อยใหญ่จ้ะ
ครับผม
คนเฮา
ใส่ลาไม่จิ้ม
พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไผบ่เคยเห็นประเพณีชาวอีสานเฮาคืออันสาวญ้อสาวญ้อนครพนมเนาะครับเนาะ
จ้า
ไทยย่อบ้านค้อโพนสวรรค์
บ้านค้อโพนสวรรค์ แม่นความหั่นแหละ
ถามรถจะถามเตือนนี่ก็ท่านผู้ช่วยอันนี้ผู้ช่วยหมู่15
ครับผมกำลังเตรียม ครับผมโอ้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของถ้าเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย โอ้
เตรียมบุญฉลองอัน้
อะไรก็ได
เจดีย์
เจดีย์
โอ้ครับผมเจดีย์บ้านเฮานี่เนาะครับ
ค่ะ
เจดีย์วัดป่าหัน
ตาเนาะ
เจดีย์
แล้ว
โอ้ครับผมครับผม
วัดฟ้าเลยค่ะ
วัดป่าสุทธาวาสนั่นแหละจ้า
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดบุญเตรียมฉลองเจดีย์เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
จ้า
แม่นไผอยู่ใกล้อยู่ไกลบ้านในเพียงเก่าในเพียงไม้หนองบัวตอง
เอ
บ้านห้วยไหบ้านม่วงบ้านบอนคาใกล้
อก็ เชิญชวน
มาร่วม
แม่นไผฮู้จักแล้วก็เชิญมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำได้เด้อพี่น้องเด้อ
เชิญชวนไอ้น้องนี่แหละ
เชิญชวนอ้ายน้องมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ
สาธุสื่นมาน่ะได้มีหมอลำคณะใหญ่ได
บ้านค้อเฮานี่ล่ะ ครับผมโอ้้หมอลำคณะใหญ่บ่ยาย
สองคณะบุ
เราขนาดกลุ่มกำลังจริงกำลังเรียกเข้า
หมอลำมาวันขึ้นเท่าไหร่ยาย
วันฮะ
วันที่1กับวันที่2
โอ้ หมอลำมาวันที่1กับวันที่2พี่น้อง
วันที่หนึ่งนี่เดือนตัวคณะแสนปลายนี่หรือ
บ่
อันวันนี้เราเป็นหมอลำซิง
หมอลำซิ่ง
โอ้
แม่นไผอยู่ใกล้ ก็มาเบิ่งหมอลำได้เด้อเพิ่นเว้ามา ม่วนมาซื่นโฮแซว
มาเอาบุญมาอันร่วมกัน
ครับผม
ประเทศเราเคยร่วมหนาบ้าน
เราเอ็นอันนี้นะตัวเกี่ยว
ครับครับครับ
กรุงศรีน้องกระบอกหน้าบอกหน้าเพียงในร่วมกัน
ได้ไหม
ครับผม
ในสมัยโบราณ
ครับผม
บัดมันละ
ในเพียงเก้าในเพียงไม้อยู่ใกล้อยู่ไกลมาเนาะตาเนาะ
บัดนี้มันละ คือว่าอะไรมันละก็
ครับผม
ไปตามสภาพมันละก็เหินไปแน่จักน้อย
ครับครับครับ คันไผว่างก็เชิญชวนเนาะตา
แต่กี้ก็ค่ำ
ครับ
กันมาแต่กี้ก็บุญย่ำใดก็ฮ้อนสุด
แม่นแม่นแม่ตะเก้ากับบ้านค้อนี่ค่ำมากรุงศรีอยู่
กรุงศรีนะเพียงแม่นหมดแล้ว
<laughs> ครับผม
รถแห่นี่เด้หมุนที่เราเหลือ
จังหวัดอะไรบัด
ได้ยินเพื่อนผู้หญิงเพิ่นว่าวันที่2บ่มีสิแม่นอยู่บ่
รถแห่บ่
ครับผม
อันนี้สั่นคนก็รู้จัก
เมื่อวานผมมาเพิ่นบอกผมเมื่อวานวันที่ 2
ตามเจ้าได้ยินมาแล้ว
แม่นเลยแม่นเลยเพราะว่าผู้ใหญ่กับแบเพิ่นต้องเพิ่นมีรถแห่อยู่แล้ว
ครับผม เอาวันที่2ครับผมเพิ่นมีรถแห่เพิ่นว่าครับแม่นไผอยู่ใกล้อยู่ไกลละมาเพิ่นว่า
หมดขีดหมดแค่รถเลยสลิงเลย
ครับผม
เพราะว่า
ชื่นโฮเซล
สีฉลองเจดีย์น้ำละเอาบุญประจำปีพร้อม
โอ
สองงานคว้บ
ครับผมครับผม
วัดป่าสุทธาวาสหั่น
ครับผม
เป็นสองงานควบเดียวเลย
เชิญนะครับเนาะเชิญบ้านใกล้บ้านไกลมา ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันครับผม หาเลาะต่อพี่น้อง เรามาเบิ่งบ้านค้อเฮาเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นเจริญหลายพี่น้องเอ้ย เจริญหลายเจริญหลาย ได้ยายสบายดีบ่เนาะ ครับผมโอ้นั่งเศร้าเมื่อยเนาะยายเนาะ ยาย นั่งพักผ่อนกายายายขออนุญาตนะยายเด้อ เลาะพี่น้องมาเบิ่ง บ้านพี่เมืองน้องหาเพิ่น เป็นอะไรอยู่กินอะไร ให้อ้อมเบิดบ่เบิดพี่น้องมันกว้าง อันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กต่อแตะอันนี้ คนเลี้ยงผี อันนี้น่าจะเป็นเลี้ยงผีพี่น้อง โอ้ม่วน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  พี่น้องอ้อมพี่บ้านเลย บ้านใหญ่ใหญ่พี่น้องเลยไปอ้อมบ่อยากเบิด บรรยากาศทางนอกบ้านจะเงียบพี่น้องเงียบดี โอ้เล่าเข้าโบราณพี่น้องเนี่ย <coughs> เล่าเข้าโบราณ โอ้กำลังสิออกมาเดินทางไป ไถนาทางใดเด้อนี่เด้อ <laughs> ไปไถนาบ่ครับเพื่อไปใช่ไหนนี่ บ่ ไถนาไถถมตัวเพื่องคือหน้าปัง มันไปเฮ็ดหน้าปังพี่น้อง ก็ต้นหมากกันยังหลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ต้นหมากหมากเขี้ยว นี่แหละครับบ้าน สาวบ้าน ค้อสาวญ้อบ้านค้อกับประมาณนี้แหละบ้านเพิ่นอยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้กลางบ้านพี่น้องท่านนี่ กลางบ้าน อันนี้ทางกำลังสิพาออกไปอัน เส้นทางบ้านห้วยไห ออกเส้นทางลัก ปั๊มบอกน้ำมันอยู่ข้างทางพี่น้อง ร้านค้าติดถนนเลยพี่น้องเอ้ยร้านค้า บ้านใหญ่เอ้ยร้านบ้านใหญ่เพิ่นละร้านค้าหลายพี่น้อง มีฮอดตู้ ATM พี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่น งานขนาดเนาะนายสร้างเนาะ ในการขนาดงานนี่ สร้าง และเบ่ง นายสร้างซ่อมรถซ่อมลาพี่น้องนี่นะครับผม บ้านเพิ่น
ครับเพชรดำครับ
ร้านติดถนนถนนติดร้าน
ตีบ่มีเดิมพันครับ
เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่น เป็นแนวใดอยู่แนวใด
เพชรดำไปกินท่องเที่ยว
ครับผม รถสัญจรไปมา เบิดมื้อพี่น้อง มีแต่ผู้สาวพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้สาว